สวัสดีค่ะอาจารย์ พวกเราเอ่อกลุ่มปฏิบัติการการวัดทางไฟฟ้ากลุ่มที่ เก้า นะคะ ประกอบไปด้วยสัณห์สินี กิตเมธณัฐนันท์แล้วก็ธนยศค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเป็น Displacement sensor ค่ะ เป็นเอ่อเครื่องมือที่ใช้ วัดระยะห่างระหว่างวัตถุนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปวัดเอง ก็คือตัวนี้จะใช้เป็นเอ่อ ที โอ เอฟ ร่วมกับกล้องนะคะ ต้องบอกว่าการติดตามเอ่อวัตถุการวัดระยะวัตถุอะค่ะเป็นกระบวนการที่สำคัญมากต่อการเอ่อระบบของหุ่นยนต์ เราเชื่อว่ามันจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ต่อยอดได้ อันนี้เป็นตัวต้นแบบที่แบบเหมาะในการศึกษาค่ะ
โอเคครับ ก็ในส่วนของการ ประกอบของเรานะครับ ในส่วน หัวสมองการควบคุมก็คือ Raspberry Pi เป็น Pi ห้า แล้วก็ทำงานร่วมกับนี่ครับ กล้องของ Pi Camera แปดล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดระยะ ที โอ เอฟ Time of Flight วี แอล ห้าสิบสาม แอล ห้า ซี เอ็กซ์ ตัวนี้จะมีระยะอยู่ประมาณ สี่ เมตรครับ ระยะวัดได้ สี่ เมตรประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นการวัดระยะแบบเป็นกรอบเป็นช่องสี่เหลี่ยม สี่คูณสี่กับแปดคูณแปดมันจะเฉลี่ยออกไป ซึ่งต่างจาก การวัดแบบเลเซอร์ เลเซอร์เนี่ยวัดเฉพาะจุด อ่าแต่ตัว ที โอ เอฟ ตัวเนี้ยเป็นวัดแบบมุมกว้าง เราเลื่อนไปทางไหนก็จะวัดไปทางนั้นได้ อ่า อ่าแล้วก็การแสดงผลเนี่ยเราจะแสดงที่จอ เอช เอ็ม ไอ ตัวนี้ อันนี้เป็นทัชสกรีนนะครับอ่า โดยมีการเลื่อนฟังก์ชันได้มีปุ่มให้เลื่อน ปุ่มซ้ายปุ่มขวาเป็นจอยสติ๊กนะครับ สามารถกดได้เลื่อนได้ ส่วน วิธีการ ใช้งานจอตัวนี้ เราจะมาสาธิตให้ดูกันเลย
อันนี้เราจะมา ทำการสาธิตการใช้งานฟังก์ชันนะครับ ตัวจอยสติ๊กตรงนี้นะครับ จะใช้ในการเลื่อนตรวจหาจากวัตถุที่เราต้องการจะโฟกัสหรือวัดของวัตถุชิ้นนั้นๆนะครับผม วิธีการก็เลื่อนซ้ายก็ไปทางซ้าย เลื่อนขวาไปทางขวา แล้วก็ขึ้นบนลงล่าง ปกติครับ แล้วก็สมมติว่าเราได้วัตถุที่เราต้องการแล้วนะครับ อย่างเช่นชิ้นนี้
โอเค
ปึ๊บ ตัววัตถุซึ่ง ใหญ่ไปแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะมีฟังก์ชันปรับขนาดของตัวโฟกัส ว่าให้มันเท่ากับวัตถุที่เราจะวัดขนาดชิ้นนั้นๆนะครับ สมมติว่าเอาสักประมาณนี้เท่ากับแล้วเนาะ เราก็ จะจับว่าตัววัตถุ มีระยะห่างอยู่เท่าไหร่เราก็แค่กดเข้าไปตรงจอยตัวนี้ปึ๊บ เราจะได้ค่าตัววัตถุอยู่ตรงด้านตรงนี้นะครับผม เซนติเมตร โอเค แล้วถ้าเราจะล้างค่าของตัวจับวัตถุตัวชิ้นนี้ เราแค่เพียงกดค้าง ค่าก็จะ reset แล้วเราถ้าเราจะวัดใหม่เราก็กดไปหนึ่งทีครับ นี่อย่างเช่นวัตถุเข้ามาใกล้ขึ้น ก็จะวัดระยะค่าได้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็สมมติว่าเราได้ค่าตัวนี้แล้ว เราอยากบันทึกเก็บไว้นะครับผม เราก็มากดทางด้านฝั่งทางขวามือนะครับ เพื่อ capture เป็นรูปภาพเก็บไว้นะครับ แล้วรูปภาพก็จะเก็บไว้ในโปรแกรมนะครับ สามารถเปิดดูได้ครับ แล้วก็ preview ครับ นี่เราก็จะได้ตัวรูปภาพของวัตถุที่เราได้วัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แล้วก็ฟังก์ชันดูตามตรงนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันบอกอยู่ครับ จะมีฟังก์ชัน
ค่ะก็กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ